นี่คือการกินน้ำอ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำได้หลายอย่าง ถามว่าตัวเนี้ยใส่ใส่น้ำกินน่ะอร่อย ตัวนี้มันเหมือนกัน ใส่น้ำกินอร่อย เพราะว่าตัวน้ำมันไม่ถูกโลหะ มันก็เหมือนเรากินกับแก้วพวกแก้วเซรามิก มันก็ทำให้แบบเห็นแก้วชากาแฟเห็นไหมมันไม่ค่อยมีพลาสติกเท่าไหร่เห็นไหมมันจะเป็นแก้วเซรามิก แก้วเซรามิกมันก็ช่วยควบคุมพวกรสชาติ สังเกตง่ายๆ คือเซรามิกตรงนี้นะคะทำให้รสชาติน้ำดื่มอร่อยทำให้คุณวุ้นติดกินน้ำทั้งวันเลย ก็ถือว่าสุขภาพดีขึ้น เพราะเลือดจะได้ไม่หนืด ตัวนี้เห็นไหมสีขาว ถามว่าแก้วเนี่ยเคลือบเซรามิกเนี่ยตกแล้วเซรามิกข้างในร่อนไหมไม่ร่อนนะคะ เคยตกแล้วแต่ไม่ร่อน แต่ถ้ามันคือมันเสียดายอ่ะใบหนึ่งมัน สามร้อย กว่าบาท พอตกแล้วมันจะบุบมันจะเป็นรอยมากกว่าเสียดายตรงนั้นมากกว่า แก้วcivagoนี่คือรีวิวเลยถามว่ามีทุกสีแหละเพื่อนเอาไปแล้วโดยบอกเอ้ยงั้นฉันขอสั่งมารีวิวก่อนนะ เดี๋ยวฉันส่งให้เดี๋ยวต้องไปส่งให้เพื่อนที่ <laughs> ส่งให้มันใส่เบียร์กินอย่างเงี้ยอร่อย วันนี้ก็เลยมานำเสนอในราคาที่ไม่แรงไม่แพงมากปักตะกร้าวางพิกัดให้แล้วคลิก